คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวานตำรวจมีนบุรีแถลงข่าวการจัดการจับกลุ่มแก๊ง ค้ายาบ้า ที่ชื่อว่าแก๊งบุญรักษา
ใช่ค่ะ
ไปดูหน้าดูตาไอ้เจ้าแก๊งนี้กันสักนิดสิครับเมื่อวานได้ของกลางแล้วก็ได้ผู้ต้องหา4คนด้วยกัน
ใช่ค่ะ ให้โฟกัส
ให้โฟกัสที่คนที่2จากซ้ายนะฮะ
เสื้อขาวอ่ะ
เสื้อขาว
คนที่สองจากซ้ายเสื้อขาว
คนที่2 จากซ้ายดูหน้าไว้นะ
ค่ะ
ดูหน้าไว้นะ แล้วคราวนี้ไปดูโปสเตอร์หาเสียงของพรรคประชาชน พรรคประชาชนเขาส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งเทศบาลเมืองลัดหลวงจังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรปราการ ใช่ค่ะ นี่เลย
แล้วไปดูที่วงกลมเอาไว้
ค่ะ
เห็นไหมฮะ อยากจะบอกว่าไอ้คนที่สองจากซ้ายในภาพการจับกลุ่มแก๊งยาบ้าบุญรักษา
คนเดียวกัน
มีนบุรีกับคนที่3จากซ้ายตามโปสเตอร์หาเสียง สมัครเทศบาลของพรรคประชาชนคือคนเดียวกัน
ค่ะ
นาย
ค่ะ นายภานุพงษ์แก้วรัศมี หรือแบงค์
โอเค
ตามนั้น
คนเดียวกันสรุปก็คือผู้สมัครเทศบาล
คนเดียวกัน พรรค
ผู้สมัครเทศบาล
สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ เมืองลัดหลวงค่ะ สมุทรปราการ
เป็นผู้ต้องหาคดีค้ายา
โดนไปเรียบร้อยแล้ว นี่ไง ป้ายโปสเตอร์ ยังประกาศหาเสียงอยู่เลย กำลังจะสมัครเนี่ย จะเลือกตั้งเนี่ย
ทาง พรรคประชาชนก็รีบออกแถลงการทันที
ใช่ค่ะ
โอเคไฮไลท์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ล้อมกรอบเอาไว้นะครับ
ค่ะ
โอเค พรรคประชาชนสมุทรปราการเห็นว่านอกจาก
ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้ว
ภานุพงศ์เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ยังต้อง
รับผิดชอบตามกฎหมาย ผู้สมัครควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองด้วย โดยการแสดงเจตจำนงยุติบทบาท ไม่ประสงค์เป็นผู้สมัครในการเลือกตั้งที่มาถึงนี้ ก็คือสท.เนี่ยแหละ ต้องแสดงความรับผิดชอบเองก็บอกให้รู้อะ
เขาจะเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศกันในวันที่ 11 วันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ
อาทิตย์นี้ ประกาศสละสิทธิ์ออกมาเถอะ โดนคดีซะขนาดนี้